สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านทิพย์มีสินค้าสดๆ ใหม่ๆ จากสวนมานำเสนออีกแล้วค่ะ ที่เห็นลูกเขียวๆ แบบนี้นะคะ ก็คือผลไม้ไทยชื่อว่ามะขามป้อมค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ มะขามป้อมของเราสดๆ นะคะ พร้อมส่งทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะ หั่นเนื้อให้ดูนะคะว่าหนาขนาดไหนนี่เลยค่ะ วิธีรับประทานก็หั่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คัดเอาแต่เฉพาะเนื้อ ออกมานะคะ เอามาดองเกลือก็ได้ หรือว่าทานสดๆ กันก็ได้นะคะ พอทานเสร็จแล้ว มันจะมีความหวานของน้ำลายค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวอมฝาดนะคะ แต่หลังจากรับประทานก็จะมีความหวาน มีความหวานลิ้นเกิดขึ้นนะคะ เป็นรสชาติที่แปลกมากๆนะคะ ดื่มน้ำเปล่าเข้าไปก็จะรู้สึกว่าอร่อยลิ้นมาก วิตามินซีนะคะ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นแหล่งรวมของวิตามินซีนะคะ ซึ่งมีมากกว่าส้มและผลไม้อีกหลายชนิดนะคะ นี่แก้กระหายได้ด้วยนะคะ บรรเทาหวัดลดอาการเจ็บคอค่ะ เห็นไหมคะ ผลประโยชน์ของมะขามป้อมนะคะ ช่วยลดไข้ค่ะ เพราะว่ามะขามป้อมก็จะเป็นยาเย็นนะคะ จึงช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกายนะคะ ลดอาการเลือดออกตามไรฟัน แก้อาการท้องผูก ช่วยระบายท้องนะคะ นอกจากนี้ช่วยยับยั้งกระบวนการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งด้วย ใครสนใจก็สามารถทักแชททางร้านทิพย์ได้เลยนะคะ มะขามป้อมสดๆจากสวนของเราค่ะ นี้นะคะ ส่วนโทษนี้ก็ยังไม่มีการระบุชัดเจนนะคะ หากสนใจมะขามป้อมอย่าลืมนะคะ ทักแชทร้านทิพย์ได้เลยพร้อมส่งทั่วประเทศ และขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอในครั้งนี้ขอบคุณมากค่ะ